นี่จานเติบเติบจานพูนพูนหมู่ทางเพเลยค่ะทุกคนค่ะซึ่งก็ราดน้ำแกงส้มไปพันนี้เลย อ้าย ได้แรงแล้วทุกคนเนอะอืม มือนะ รอยไม่เกินอืมหมูชิ้นเท้าเท้า อืมเต็มคำเลยนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ต้าพามากินอาหารร่อยๆแล้วแล้วค่ะแค่บ้านแกงเลียงบ้านๆเลยทุกคนแกงเลียงใส่ผักหวานใส่หลอกอใส่ขี้ปลาซึ่งก็แกงส้มปลานิลค่ะทุกคน ใส่หัวมันตาบอกเลยว่าแกงส้มที่บ้านน่ะน้ำหมดก่อนเหยื่อต้องใส่น้ำเยอะๆนะคะเพราะว่าที่บ้านนี่ชอบสดน้ำกันทุกคนนี่ซึ่งก็หมูค่ะหมูคั่วเกลือแต่ว่าวันนี้นะเราใส่เป็นซีอิ๊วดำไปนิดนึงซึ่งก็จะได้แบบนี้เลยมากินกันเลยค่ะ มาค่ะทุกคนยั่วๆกันเลยค่ะ จานน้ำไปเลยก่อน อ่า เต็มคำเลยค่ะ น้ำแกงส้มทุกคนที่บ้านต้านคือไม่ได้แกงเผ็ดมากไงพอเวลากินต้องได้แรงงั้น จะเน้นเปรี้ยวที่บ้านอ่ะ อืม น้ำแกงส้มจะหมดก่อนเปื่อนทุกคนเนอตาบอกเลย ได้แรงนี้ถึงวันนี้แกงส้มปลาได้หน้าปลานิลใส่หัวมันทุกคนค่ะ ปลาไม่เปลืองเลยเปลืองน้ำกับผักบ้านๆอืม อร่อย ปีกล้วย อืมนี่ ของอร่อย ฟินมากเลย กับข้าววันนี้คือถูกปากมากเลย อืม เนื้อตักเกียวปลาเลยเนาะ แทนนี่เลยเนาะ อืม ยกมาทางแทน อืม นี่ จานน้ำไปเลยก่อน อ่า เต็มคำเลยค่ะ อืม ได้มากทุกคน น้ำแกงนี้หมดแล้วนี่เห็นไหมทุกคนตาบอกเลยว่าน้ำแกงเปลือง อืม แกงส้ม ร้อยไม่เกิน นอกับนี่ปลีกล้วย กินได้มัดเพทุกคน ปลามันตุบเลย อืม ห่วงกลางนะ อืม ได้แรงงานทุกคนเนาะ คือ ได้แรงอย่างแรงเลย อืม คนทำกันก็ไม่หรอ ตามด้วยน้ำแกงเลียงนะ อืม แกงเลียงใส่ก้อย ทุกคนเลย ร่อยมากเลยทุกคนเนาะฟินไหมเว้ยแม่ อืม มื้อนี้คือง่ายๆเลยนะทุกคนแกงส้ม แกงเลียง หมู อิ่มเลยนะกับข้าวบานๆแต่อิ่มซึ่งก็ร่อยพอดีเลยวันนี้แม่ตามาเสนอเมนูนะเผื่อใครนึกยากลองไปแกงกันเลยนะแกงส้มปลานิลใส่หัวมันก็ข้าวกันนะทุกคนไม่รู้บ้านใครเคยแกงไหมนะบ้านตานี่ชอบเมนูได้แปลกๆอ่ะพอชอบใส่หัวมันใส่ได้แบบนี้ซึ่งก็แกงเลียงเหมือนแกงเลียงใส่ไข่แกงเลียงเหมือนแกงเลียงเคยแกงเลียงบานๆซึ่งก็ผักโนก็ตามนี้เลยปลีกล้วยลูกเขือ คลิปนี้นะคะใครที่ชอบแม่ตาฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย